รอบที่แล้วนะมาเก็บนะมดแดงมันไม่กัดหรอก แต่รอบนี้มดแดงมันแตกรัง โอ้มันเลยกัด เสียดายว่ะ สงสัยจะล้มเหลวเสียแล้ว รอบที่แล้วอ่ะ มันไม่กัดนะ โอ้สวยเลยว่ะ เนี่ยรอบนี้บานเต้ ตอนรอบที่แล้วน่ะเก็บได้อย่างสบายเลย ไม่กัดไม่อะไรเลย แต่รอบนี้มันหวง มันดุ ดุมากเลยแหละ แตกรังแล้วก็มันก็เลยจะ ไม่ให้คนเก็บ โอ้เสียดายว่ะ ต่อไปนี่มัน ร่วงทิ้งหมดเลย เนี่ยโอ้ยลองเสี่ยงดูตรงนี้หน่อย เนี่ยลูกมัน เสียดายกิ่งนี้น่ะเยอะมากน่ะ ลองเสี่ยงดูวะ โอ้ยเสียดายมากเลย เนี่ยดูสิ รอบนี้มันมดแดงมันหวง แล้วลูกมันอวบดีจน เสียดายว่ะ เสียดายเนาะ มันแตกกัดเต็มที่แล้วนี่ โอ้ยเสียดายเสียดาย นี่หักเลยดีกว่า รอบนี้มันหวงมันไม่ให้เก็บ เนี่ยดูสิกิ่งนี้นะ โอ้ย ลูกงามมากเลย ปึ๊บค่อยๆนะ โอเคเดี๋ยว เอาเฉพาะที่ได้ เสียดายเนาะ ถ้ามดแดงมันไม่ดุสบายเลย โอ้ย กิ่งนี้ กิ่งนี้ดูสิ ดกมากเลยอะ โอ้ย งามมากเลย สู้กับมดแดงก่อนนะผู้ชม มันแตกรัง มันแตกรังน่ะ แล้วกล้องก็มีคนจับด้วยนะ กล้องก็จับตั้งไว้เฉยๆ แขวนไว้เฉยๆ นั่นนี่ หากแม้นหล่นมาก็เจ๊งพอดีเลย โอ้ย ลองดูก่อน เสี่ยง ต้องเสี่ยง เอาละวะ เร่งเวลาสู้กับมดแดง อย่างน้อยก็ได้บ้างก็ยังดี เนี่ยดูสิ โอ้ย ลูกงามงามมากเลย โอ้ย สู้กับมดแดงก่อน ดูสิ ลูกงามๆ ทั้งนั้นเลย มันไม่ให้ใครมายุ่งกับรังมัน พอโดนอะไรสะเทือนมัน มันก็แตก ที่จริงมันอยู่คนละฝั่งนะเนี่ย โอ้ มดแดงกัดมากเลย ลุ้น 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 ไม่ไหวแล้ว มันมาเยอะแล้ว ปล่อยก่อน มันมาเยอะแล้ว มดแดง โอ้ย เสียดายมากเลย โอ้ย เสี่ยงมากเลย สูงมากเลย โอ้ย มดแดงมันดุมากเลย แต่อยากได้เนาะ ดูสิ โอ้ โอ้ย ลูกงามๆ ทั้งนั้นเลย แต่ว่ามดแดงมันดุ มันไม่ให้เก็บ เราก็ต้องเสี่ยง โอ้ย ดูสิ ทางฝั่งนู้น เยอะมากเลย เนี่ยดูสิ อ๋อ ลูกงามมากเลย อ๋อ มดแดง โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ มันสู้กับเรามากเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องย้ายที่ก่อน โอ้ย ดกมากเลย